สวัสดีค่ะ
เหี้ยจิ้ม
นี่ค่ะ ของขวัญ
นี่อันนี้ก็ได้เหมือนกัน
โอ้ยแม่คำใสสุดยอดเลยอ่ะ
ได้เมื่อคืนนี้นะคะ
จักบาทแม่จักบาทห้าบาทบ่
โอ้ยข่อยแฮงอยากได้ใหญ่
โอ
ให้เล่าไปแล้ว
้
เออ
เราบอกให้เจ้าเฝ้าบ้านให้แมันบ่นี่
เออ ลุงจิมบอกว่าเฝ้าบ้าน
เออ
ก็เลยเอาใหญ่เบิ่มเทิม
สมนา
สุดยอดเลย
ยิ่งอยากได้สิบบาทนู่น
อันนี้อันนี้พี่จิมมี่ให้
สมนาคุณเข้าบ้านนะคะ
โอ้ยหลายหมื่นนะเนี่ย
หลายหมื่น หลายหมื่นแสน
<laughs>
<laughs> จับมือก็เย็นเฉียบ
เย็นเจี๊ยบเลย
รางวัลเข้าบ้านนะคะรางวัลคนเฝ้าหน้าบ้านลุง
นี่นะ
<laughs>
แม่คำใสนะครับ
โอ้ย
ได้ของขวัญจากพี่จิมมี่นะครับผม
จ้า ของขวัญจากจิมมี่ค่ะ แต่ห้ามไปใกล้ร้านทองนะ
มากี่พัด
อย่าไปเข้าเลย
วันนี้ใคร
อย่าหาค่ะ
อย่าไปใกล้ร้านทองตำรวจจะ
ถ้าใครสนใจนะผม
ใส่ว่าว่าแบมแบมมั่งแม่เปิดกระดุมหนึ่งเม็ด
ทองหนึ่งเส้น กล่องแรก
มันจะได้
ไม่ไม่
นะครับกล่องแรกนะกล่องแรกเท่านั้นนะครับกล่องแรกมากี่พัดหนึ่งกล่องพันสี่ร้อยหกสิบให้ไปเลยทองหนึ่งเส้นแต่เป็นทองไม่จริงโอ้ยโดนแล้วครับโดน
มองเห็น โดนกัด
โดนขโมยแล้ว
นี่นี่ หนึ่งเส้นครับหนึ่งเส้น
โดนขอโดนขอ
มากี่พัดนะครับหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบครับหัดขายหัดขาย มือใครมือต้นฮักเอาไปแล้ว โอเคครับ
สวยงามมากนะคะนี่
เนาะแม่ใส่ต้องปิดเปิดกระดุมหนึ่งเม็ดจะได้เห็นแม่
ข้างในมีสิบห้าซองนะครับสิบห้าซอง
ไม่ลองไม่ดำจำน้ำไม่ได้
เปิดกระดุมหนึ่งเม็ดเอากระสันก็ใส่ไว้ข้างนอกจะได้หาแม่
โอ
เออ้ใส่ไว้ข้างนอก
ยข่อยละเมื่อย <laughs>
เป็นซอง
ใส่
โอ้ยเขาสิเห็นอยู่ดอกข่อยยังนี่นะ
เอาใส่ ใส่เอาหาแม่ใส่เอาหาใส่ไว้ข้างนอก
โอ้ย เดี๋ยวเขาจะว่า
กล่องแรก
เดี๋ยวเขาจะว่าให้
กล่องแรกนะครับให้ไปเลยทองหนึ่งเส้นโอเค
โอเคนะเดี๋ยวช่องโอสตอรี่ขออนุญาตลงไลฟ์
ป้าแตนขึ้นรถแล้วนะคะ
ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวผมอุ้ยกล้อง
ก็กำลังจะขึ้นรถนะคะเด็กๆขึ้นรถแล้ว
เราก็เฮฮากันนะคะ
กล้องผมคือรอนะ
อืม
ดูพี่พี่ดูกล้องโอ
ลุงอยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะ ไปก่อนได้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เอ
อ่าเพื่อนเรียกนะคะ พี่นุวัฒน์เรียกแล้วนะคะสำหรับช่องกกอกสเตชันหนูนาขอลงก่อนนะคะ พี่น้อง
คือหลอกลวงประชาชนมากเลยนะตอนนี้
ขอบพระคุณค่ะแม่คำใสแม่คำใสคือรวยแท้อาสันคุณสุเทพบอก
แจกว่าผมแล้วหล้อกลวงประชาชน
โอ คุณจิมมี่เอาให้ แต่ว่าเพิ่นว่าอย่าไปขายร้านทองเด้อย่านตำรวจ
ค่ะ คุณอรุณสุกิจขอบคุณค่ะคุณแอดสุขสวรรค์ขอบคุณนะคะ ขอลงก่อนนะคะ สวัสดีค่ะจ้า
<coughs>
ไปค่ะ ไปค่ะป้าแตน
โอเคนะเดี๋ยวโอสตอรี่ขออนุญาตลงไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว จะขึ้นรถและสวัสดีครับผม
นะ
บอแม่เขาบอกว่า เออ อย่าไปแต่เศร้าหุ่นแต่มันอยากไปจูน่ะ
คือคือมันไอ้ที่แรกเราไปกับพี่มาน่าน่ะ
รถผัดบ่มี
พี่มาน่าว่ารถเสียกับไอ้ใบขับขี่ขาด
เออแมน
อ่าใบขับขี่ขาดเพราะมันมีรถได้ป่ะนี่
แมน
เพราะนั้นเพราะว่ารถไอ้พ่อฟื้นกับมีเอ็ม ไปบอกเอ็มเดอร์มาขึ้นรถตู้
เอ่อไปกับป่าต้นแล้วครับ
ไม่ต้อง
เปลี่ยนแล้วครับ ป่าต้นไปกับป่าต้นเรียบร้อยครับ
เอ็มเดอร์บอก
ครับผมผมด้วยครับ เก็บของเรียบร้อยแล้วครับรถนี่ครับ
รถรถรถสวัสดีครับต้นอ้อ
ครับผมเรียบร้อยแล้วครับ
ต้นอ้อไปกับใคร
ไปมีพี่ตีขับรถแล้วก็ต้นอ้อแล้วก็แม่รองค่ะ
เต็มเลยบอก
ค่ะสาม
โอเค
ของพ่อฟื้นใครไปสาแบบนี้
เราไปเส้น เส้นไหนลงไปเขาวงภูเขานี่บ่
เอ็มเดอร์กับแมงกะบี้ไปรถเบาต้นครับ
ใช่ป่ะเราออกเส้นนี้เหมือนเดิมใช่ไหม
คุณลุงครับเอ็มเดอร์แมงกะบี้ไปรถเบาต้นครับ
ป๊อกป๊อก
ไปขอนแก่น
ไปขอนแก่นใช่ไหม
ชมพร
เดี๋ยวไป แวะที่ปั๊มปตทก่อน
นัดพบใช่ไหมคะ
ครับ ไปปั๊มปตทก่อน
ปตทเขาวง
เออ
อ๋อแวะแวะแวะเขาวงก่อนค่อยแล้วค่อย
แล้วค่อยว่ากัน
ยิงยาวไปจุดนัดพบที่ขอนแก่นใช่ไหมคะ
ครับแล้วค่อยปัก location มัน
อ่าค่ะ
มันจะได้ไปเส้นเดียวกัน ตันไม่ไปแล้วครับ
ผมต้องต้นรถครับ
ชิดชิดมือหน่อยครับ
อ๋อได้ครับ
ไปขึ้นรถ
Let's go.
ก็จะเตรียมออกเดินทางนะครับพี่น้องนะ พี่พี่โจ้ยังไม่มาครับพี่โจ้
เออ มัน มัน
ไปฮอดให้สงสัยยายละบ่ให้ไป
ยายยายละบ่ให้ไป มันอยากไปมันว่าไปรถพอฟื้นเถียงอยู่แต่เช้าพุ่น
อยากไปน้ำอยู่
โจน่ะ รถบ่ว่างไปรถพอฟื้น มันว่าไปรถพอฟื้น อืม
อยู่มันไปช่องอยู่ หายายละแล้วเราเปลี่ยนแปลงเลย
เออ เราแกเป็นห่วง มันหนาวแกบอก เออ
อ่ะตอนนี้อยู่เมื่อกี้
อ้าว ทั้งหมด
ไม่ได้ไป
อ๋อ
ไม่รู้
ตอนเนี้ยก็
ไป
ไปพร้อมกัน เดี๋ยวไปพร้อมกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาจะตามไปเดี๋ยวตามไป
พี่บอกว่าพี่ไปเมื่อวานลุงก็เลย จำอยู่
ใช่ เราตามไปแน่นอนนะเดี๋ยวไปต่อใบขับขี่แล้วตามไป
เอาไปกับขี่ขาด
เดี๋ยวไปขับขี่
สงสารไอ้โจ้มันเนาะ โจ้มันอยากไปอยากไป
มันบ่มีเลย
ก็ให้ไปกับลุงจิมมี่ก็ได้โจ้ รถว่างอยู่
นี่รถพ่อฟื้นน่ะไปได้ แต่ว่ายายละไม่รู้
ลุงพลออกแล้วครับทุกคน มาตั้งขบวนแล้วนะฮะ
ตั้งขบวนแล้วเด้อ
โอ้โหรถมีกี่คันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เตรียมตัวขึ้นรถนะคะใครจะไปนะคะใครจะร่วมเดินทางนะคะเตรียมตัวขึ้นรถ
คักเลยนะ โอ้สุดลูกหูลูกตา
<laughs> ทั้งหมดแถวตรง <laughs> ประเทศไทยก่อน <coughs> ยูทูบเบอร์เราก็หัวใจอย่างนี้แหละค่ะ น้องใบบุญนะคะ รถพ่อฟื้นก็จะออกแล้วนะคะ
ใส่รถตะฟื้นหมดแล้วจ้ะ อยู่รถตะฟื้นแล้ว
ตาฟื้นน่ะไม่ค่อยกินเด้ออันนั้นน่ะเราไม่กิน
ใส่ท้ายรถไว้เอาเวลาไปแจก
อ๋อ
ไปคันไหน แล้วเขาฟื้นไปกับใคร
รอจะหมุนแล้วนะครับ คนของทีม
จะมีไปกับต้น
บาต้นครับ ลงตัวแล้วครับผม
ร้อยแปดนะ
วิ่งร้อยแปดต้นร้อยแปด
ร้อยแปดเด้อ
ร้อยแปดเลยนะครับ ร้อยแปดก็ตัดร้อยออกไง
ร้อยแปดนะ
แมงกะพูไปใคร นี่ครับขึ้นนี่ครับ ขึ้นรถครับขึ้นคันไหนครับ
อืม
ครับขึ้นนี่ครับ
แมงกะพูไปไหนไปลงที่เขาวงครับ
ขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับ
อืม
ขึ้นรถกัน
เอาขึ้นรถจะได้รู้
ไม่ยอมขึ้นรถนะทัพภู นั่นน่ะเขาจะไปกันแล้วนะ
แล้วมันนอกแป๊บไปไหนแล้ว ขา ฮะเอาแป๊บข้างประตูไปดิเอาไปค่อยเส้นหนึ่งมา
ลุงลุงกล้าว่าไอ้ไอ้บ้านนอกจะ
โอ้โห อ่าอ่าถามหน่อยครับไอ้ ที่ถ่ายนี่ไปหมดไหมนี่
ไม่ไปค่ะมาส่ง
ซีรีส์นี่คือ
มา
กองกำลังบางส่วน
อยู่ไหนไม่เอามาจอด
ที่นี่นะครับ ไม่ได้ไป
มาต่อท้ายเลยสักคง
หา
รถเจ้าอยู่ไหน
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
เย็นมากเลยครับ
ไปแล้วนะคะ
ไปแล้วนะคะ
ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ ออกแล้วนะคะ ก็น้องใบบุญก็ไปแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ
โอ้ไปแล้ว